ครับสวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับวันนี้ก็มาแนะนำนะครับตัว ไม่ได้มาขายนะครับมาแนะนำตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เพื่อนๆที่เคยใช้เครื่องยนต์ดีเซลนะครับถ้าเจอนะครับ ถ้าเจอพลาสติกสีดำๆตรงนี้นะครับหลายๆท่านนะครับยังไม่รู้หรือว่าบางท่านอาจจะรู้นะครับ ถ้าเป็นพวกเครื่องยนต์จำพวก10แรงม้าขึ้นไปนะครับมันจะมี น็อตนะครับเบอร์10นะครับขันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ อุ้ย จริงๆตัวนี้นะครับเป็น เคล็ดลับแต่ไม่ลับนะครับเพื่อนๆสามารถแกะได้นะครับไม่มีอะไรนะครับมันก็เป็นตัวที่นะครับตัวกรองน้ำมันเครื่องนะครับที่เพื่อนๆหลายคนไม่เคยรู้นะครับว่ามัน อยู่ตรงนี้นะครับกรองน้ำมันเครื่องนะครับ เวลาเราจะดูความสกปรกของห้องเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็น เครื่องยนต์ที่ใช้นานที่เก่าแก่บางคนก็ไม่เคยแกะนะเครื่องนี้ก็ไม่เคยแกะเหมือนกันนะครับปกติผมก็แกะวันนี้ว่างมาทำคลิปให้ดูนะ ใช้ไขเฟืองหรือ คัตเตอร์นะครับแงะออกมานะครับ ดูนะครับเดี๋ยวดูไปพร้อมๆว่ามันสกปรกไหมครับ ครับดึงมาได้เลยครับดึงมาได้เลยมันจะมีน็อตเบอร์10นะครับแล้วก็จะมีลูกยางรองอยู่หนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันพร้อมๆกันนะครับว่าจะสกปรกหรือเปล่านะครับ อุ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บนึง มีน้ำมันเครื่องติดอยู่นิดนึง เป็นเคล็ดลับแต่ไม่ลับนะครับที่เพื่อนๆหลายคนไม่เคยรู้นะครับว่ามันคือกรองน้ำมันเครื่องนะครับ กรองน้ำมันเครื่องนะครับมาดูกันครับ นะครับ มันจะเป็นไส้กรองแบบนี้นะครับถ้าเครื่องไหนที่สกปรกมากมันก็จะมีคราบอลูมิเนียมที่ฉีกขาดนะครับแล้วก็คราบขยะที่ผ่านทางช่องทางเติมน้ำมันนะครับมันก็จะไปดักอยู่ตรงนี้หมดนะครับเวลาเครื่องยนต์ทำงานนะครับมันก็จะหมุนแล้วก็มีเข้าทางนี้นะครับเข้าทางนี้มันจะมีรูเข้านะครับแล้วก็ ผ่านกรองตรงนี้แล้วก็ไปกระจายในห้องเครื่องยนต์นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่รู้นะครับก็ดูไว้นะครับแล้วก็ไปลองไปแกะดูไปทำดูนะครับง่ายๆนะครับมันก็จะมีขยะกองเต็มนะครับถ้าเครื่องที่สกปรกมากนะครับแต่เครื่องนี้ไม่ค่อยสกปรกเท่าไหร่นะครับยังไม่เคยแกะด้วยนะครับ แต่น้ำมันเครื่องก็ดำนะครับก็มีคราบ นะครับก็มีคราบ ฝุ่นนะครับ ก็เล็ดลอดออกไปได้บ้างนะครับทางช่องนะครับทางช่องไส้กรองนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ ยังไม่เคยแกะนะครับลองไปแกะกันดูนะครับใช้เป็นประแจเบอร์10นะครับส่วนมากถ้าเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเป็นดีเซลนะครับผมย้ำว่าดีเซลเบนซินไม่มีนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ นะครับโอเคครับวันนี้ก็สวัสดีครับ